ว่าขณะนี้เราจะมีรัฐบาลแล้วเนี่ยแต่ประเทศเรายังคงอยู่ในการประกาศกฎอัยการศึกอยู่เพราะฉะนั้นนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาเนี่ยเขาก็ติดปัญหาต่างๆในเรื่องของการประกันภัยหรือว่าเป็นห่วงในเรื่องของความปลอดภัยการท่องเที่ยวถือว่าเป็นเม็ดเงินสำคัญที่ทำให้เศรษฐกิจของไทยเราเนี่ยคล่องตัวมากกว่าที่ผ่านมาแต่เมื่อเกิดคดีล่าสุดนะคะนั่นก็คือหนุ่มสาวชาวอังกฤษที่ถูกฆาตกรรมโหดนะคะบริเวณเกาะเต่าส่งผลต่อเศรษฐกิจของไทยมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวจะมาฟังมุมของทางคุณหมอเหวงนะคะอาจจะเริ่มต้นที่สถิติก่อนเลยให้ได้เห็นนะคะว่าการท่องเที่ยวเนี่ยมีส่วนสำคัญอย่างไรต่อเศรษฐกิจของไทยเราค่ะคุณหมอคะ
ท่านผู้ชมครับคืออย่างที่ผมได้กล่าวนำมาแล้วก็จะเป็นทิศทางของรายการของเรา คือเราอยากเห็นประเทศไทยดีขึ้นนะ
ค่ะ
เราอยากปฏิรูปประเทศไทย เพราะฉะนั้นประเด็นต่างๆเนี่ยที่เราจะสนทนากับท่านผู้ชมเนี่ยก็จะ แวดล้อมในเรื่องการปฏิรูปประเทศไทย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านผู้ชมเราจะเรียนท่านผู้ชมนะครับว่าเราจะมีเสรีภาพในการหยิบยก ทุกมุมทุกด้านของประเทศไทยมากราบเรียนท่านผู้ชมว่าเราจะช่วยกันปฏิรูปประเทศไทยอย่างไร
ค่ะ
คราวนี้เรื่องที่สำคัญอันหนึ่งนะฮะ ก็คือเรื่องการท่องเที่ยวครับเพราะการท่องเที่ยวเนี่ยทำรายได้
ค่ะ
กับประเทศไทยมหาศาลนะ และนับวันจะมากขึ้นทุกทีทุกทีทุกที และต้องกราบเรียนท่านผู้ชมทางบ้านนะครับว่าบางประเทศพื้นที่นิดเดียวเป็นเกาะเล็กๆไม่ใช่สิงคโปร์นะฮะริเวียร่าโมนาโกมาลดีฟเนี่ยนะฮะ
ค่ะ อ่า
การท่องเที่ยวเนี่ยทำรายได้อันดับหนึ่งหรือเกือบจะเป็นทั้งหมดของประเทศเขาที่ซ้ำไป
ค่ะ
ซึ่งทั้งที่เรามีทรัพยากรธรรมชาติไม่ต่ำกว่าเขานะไม่น้อยกว่าเขาเพราะมีคนไปถ่ายภาพนะฮะทะเลอันดามันของเราเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
นะฮะสวยงามไม่แพ้มาลดีฟครับและโรงแรมบางแห่งเนี่ยนะก็งดงามไม่แพ้มาลดีฟไม่แพ้โมนาโกไม่แพ้ริเวล่าดังนั้นเราต้องรักษาการท่องเที่ยวของเราให้ดีที่สุดครับ
ค่ะ
แต่ในวันนี้น่าเศร้านะฮะเกิดเรื่องฆาตกรรมนะฮะชาวต่างชาติเฉพาะอังกฤษมี2ราย
ค่ะ
เพราะผมต้องเรียนท่านผู้ชมนะครับเราต้องช่วยกันรักษาการท่องเที่ยวของเราไว้ให้ดีที่สุดเพราะในกรณีของการฆาตกรรมนะครับชาวต่างชาติเฉพาะอังกฤษ2รายเนี่ยต้องรีบจับคนร้ายอย่าไปจับแพะนะจับคนร้ายตัวจริงให้ดีที่สุดเพราะเรื่องนี้อยู่ในสายตาของชาวโลกซึ่งเดี๋ยวเราจะค่อยๆได้กราบเรียนท่านผู้ชมผมอยากจะนำตัวเลข
ค่ะ ค่ะ
ให้ท่านผู้ชมเห็นก่อนนะครับว่ารายได้จากการท่องเที่ยวเนี่ยที่เข้ามาสู่ประเทศไทยนี่มากขนาดไหน
อืม
10% นะฮะสมมุติเรามี
ค่ะ
GDP 12 ล้านล้านการท่องเที่ยว 1.2 ล้านล้านเลยนะครับและนับวันจะทวีตัวขึ้นไปเรื่อยๆนะเอากราฟเข้ามาเลยนะครับท่านดูนะครับผมมีกราฟมาตั้งแต่ปี 2550 และ 2557 นี่ต้องขอบคุณนะฮะเจ้าของกราฟนะฮะเพราะเราไม่ได้มาทำเอาเอง นะครับเข้าใจว่าน่าจะเป็นของสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยที่เขาทำเอาไว้นะฮะ
ใช่ค่ะกรมการท่องเที่ยว
ท่านดูนะฮะช่องแรกสุดนะฮะ2550 นี่นะครับจำนวนนักท่องเที่ยว 14 ล้านมา51เพิ่มขึ้นนะฮะ
ค่ะ
0.83 คือ 800,000 กว่าคนและจาก 547,000 นะฮะเพิ่มขึ้นเป็น 507,000 นะฮะแถวบนนี่ก็คือรายได้แถวล่างเนี่ยกราฟตัวล่างเนี่ยเป็นจำนวนคนมาถึงปี
ค่ะ
52 อาจจะลดลงนิดหน่อย นะครับและรายได้เนี่ยลดลงนะ501,000นะฮะแต่จำนวนคนลดลง 200,000 กว่าแต่พอมาปี53ขึ้นนะฮะ
ค่ะ
ฉะนั้นมีคนกล่าวบอกว่าการเคลื่อนไหวปี53เนี่ยกระทบต่อการท่องเที่ยวตัวเลขพิสูจน์แล้วว่าไม่จริงนะฮะ
ใช่ค่ะ
เพราะอย่ามาโทษกันนะฮะ
ขึ้นทั้งจำนวนคน
ว่าการชุมนุมของคนเสื้อแดงเป็นเหตุให้การท่องเที่ยวลดลงนี่ไงฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ
นี่ตัวเลขที่ยืนยันแล้ว
ตัวเลขมันฟ้องนะคะ
ตัวเลขมันยืนยันเลยนะครับจำนวนนักท่องเที่ยวก็เพิ่มขึ้นนะฮะแสนกว่าคนนะ120,000เฮ้ย12
ค่ะ
ล้านสิครับข้างล่างหลักเป็นล้านนะฮะและข้างบนเนี่ย592,000 กว่าล้านนะครับเพิ่มขึ้นอีก16,000 กว่าล้านนะฮะแต่ปี54ก็พุ่งขึ้นไปอีกนะฮะ
ค่ะ
นะครับปี54พุ่งขึ้นไปอีกนะรัฐบาล อดีตรัฐบาลที่ผ่านมาเพราะมีคนเขาบอกว่าอย่าเพิ่งไปเอ่ยชื่อเลย
ค่ะ <laughs>
นะครับก็เพิ่มขึ้นเป็น700,000 กว่าล้านปี 55ก็ขึ้นไปเป็น900,000
ค่ะ
กว่าล้านนะ908,000 นะฮะปี56ขึ้นเป็น
ค่ะ
1.2 ล้านล้านครับ
โอ้โห
ปี57 1.238 ล้านฮะ
ค่ะ
1,238,668 ล้านก็คือ
ค่ะ
1.3 ล้านล้านนั่นเอง
ค่ะ
คิดเป็นประมาณ 10% ของ GDP
GDP
แล้วถ้าหากเราทำดีๆมันก็จะขึ้นไปอีกนะฮะคราวนี้เนี่ยปรากฏว่ากราฟเนี่ยคล้ายๆกับว่ามันพงกหัวไม่ขึ้นแต่เอียงขึ้นนิดหน่อยเห็นไหมฮะแต่ไม่ได้ขนานกับพื้นนะฮะและจำนวนนักท่องเที่ยวนี่ก็เหมือนกันนะฮะ26
ค่ะ
ล้านคน26,540,000นะฮะก็มาเป็น26,360,000แต่ยังไม่สิ้นปีนะนี่ลดลงไปจากตัวเลขสถิติที่เขาให้มาเนี่ยก็คือลดลงไปประมาณ
ค่ะ
700,000 คนแล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการท่องเที่ยวนี่สำคัญมากนะฮะอย่าไปมองข้ามความสำคัญทีนี้มาดูสิครับว่าอังกฤษนี่อยู่ในลำดับไหนในการที่จะท่องเที่ยวประเทศไทย
ที่มาท่องเที่ยวเราค่ะ
นะฮะกราฟต่อไปเลยท่านผู้ชมเห็นไหมฮะถ้าลำดับแรกนี่จีน
อืม
มาเล ญี่ปุ่น
ค่ะ
เกาหลี ออสเตรเลีย ลาว อินเดีย สิงคโปร์ เวียดนามอังกฤษเห็นไหมฮะอังกฤษนี่ปี55นะครับ
ค่ะ
อังกฤษเนี่ยปี55เนี่ยมีแนวโน้มลดลงเล็กน้อย 5,000 กว่าคนนะครับแต่ว่าตอนหลังๆเนี่ยปี56
ค่ะ
57เรายังไม่มีสถิติจาก สำนักงานการท่องเที่ยวแห่งชาตินะครับเพราะฉะนั้นก็เลยยังไม่สามารถที่จะบอกได้ว่า ปี57นี่อังกฤษอยู่ตรงไหน
เท่าที่ดูนี่อันดับต้นๆก็คือจะอยู่ในโซนเอเชียหมดเลยนะคะแล้วก็โผล่มาในโซนยุโรปเนี่ยก็เป็นอังกฤษเลย
แต่เนี่ยปี 55ครับ ถูกต้องฮะ อังกฤษเลยอังกฤษเลย
อ๋อค่ะ
เส้นอังกฤษเขาสนใจประเทศไทยมาก
ค่ะ
นะครับแล้วมาดูสิครับว่าผมไปรวบรวมนะฮะต้องขอบคุณเจ้าของนะฮะเขาจะว่าเป็นหนังสือพิมพ์ไทยรัฐออนไลน์
ค่ะ
ผมขออนุญาตกราบขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงนะครับถ้าเขาไปรวบรวมสถิตินะฮะสไลด์ต่อไปเลยที่ถูกฆาตกรรม ในประเทศไทยตั้งแต่ปี 2552 นะฮะจนถึงปัจจุบันเนี่ยรวม 11 ราย
ค่ะ
นะครับไอ้นี่เขาจะว่าไม่รวม2รายที่เกิดขึ้นด้วยนะฮะถ้ารวม2รายก็จะกลายเป็น13รายแล้วนะครับเฉพาะในปี
ค่ะ
56 57 มีนักท่องเที่ยวชาวอังกฤษมา 900,000 กว่ารายคือประมาณล้านหนึ่ง
อื
นะเพราะนั้นอยากจะกราบเรียนไปยังพี่น้องประชาชนทั้งประเทศนะครับว่าสำคัญนะเราต้องให้การต้อนรับนักท่องเที่ยวด้วยมารยาทที่ดีงามอัธยาศัยที่ดีงาม
ค่ะ ใช่
ของประเทศไทยที่เขามาเพราะเขารัก
ใช่แล้วเสน่ห์ของประเทศไทยก็คือคนไทยคือรอยยิ้มเนี่ยแหละที่บอกว่ายิ้มสยามนะคะ
อัธยาศัย ครับ ใช่ฮะใช่ฮะ ใช่ฮะซึ่งไม่มีที่อื่นในโลกนี้นะฝ่รั่งเขาพูดกันเองเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะมีชายหาดที่สวยงามไม่แพ้ประเทศอื่นของโลกแต่สิ่งหนึ่งที่ชาวโลกอื่นไม่มีผมพูดด้วยความภูมิใจนะคืออัธยาศัยไมตรีของคนไทยเพราะฉะนั้นเนี่ยกรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยมันกระทบฮะ
ใช อืม ค่ะ ค่ะ
นี่เขาก็เสนอต่อว่ามีเหตุข่มขืน11รายมีคดีวิวาททำร้ายร่างกาย6คดี คดีอื่นๆและอุบัติเหตุที่ทำให้ชาวอังกฤษบาดเจ็บต้องเข้าโรงพยาบาลอีก267คดี
ค่ะ
คดีก็อยากจะกลับมาสู่คดีปัจจุบันเลย
อยากให้คุณหมอขยายภาพให้คุณผู้ชมเห็นให้ชัดเลยว่าเอ๊ะคดีแหม ฆาตกรรมหนุ่มสาวชาวอังกฤษ2คนมันจะส่งผลกระทบต่อการท่องเที่ยวประเทศไทยใหญ่โตขนาดไหนเชียวค่ะ
คือถ้าหากว่าเราดำเนินการไม่เหมาะสมนะเอาเรื่องนี้ก่อน
ค่ะ
ถ้าเราดำเนินการไม่เหมาะสมหาตัวคนร้ายไม่ได้แล้วคนร้ายต้องไม่ใช่แพะรับบาปนะและสมมุติเราไปยอมจำนนต่อมาเฟีย
ค่ะ
นะชาวต่างชาติเขาเริ่มแล้วฮะเพราะว่าล่าสุดนี่นะฮะซึ่งเดี๋ยวเราได้กราบเรียนท่านผู้ชมในหนังสือพิมพ์เทเลกราฟในหนังสือพิมพ์เดลี่มิเรอร์นี่นะครับ
ค่ะ
เขา มองไปยัง มาเฟีย แล้วเขามองไปไกลถึงขนาดที่ว่าชาวต่างชาติเขามองนะเพราะผมรักประเทศผมนะผมไม่เชื่อทฤษฎีเขานะเพราะของเราในขณะนี้ตำรวจเขาทำงานอย่างเต็มที่นะมีการให้รางวัลนะฮะและผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติคนซึ่งกำลังจะรับตำแหน่งวันที่1
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
ตุลาเนี่ยท่านก็ควักเงินส่วนตัวเติมเข้าไปอีก100,000
ค่ะ
บาทเพราะมีคน บริจาค
ค่ะตอนแรก 200,000แล้วก็มาอีก500,000เป็น7 นะคะ
100,000 บาท เป็น7แล้วใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นในขณะนี้เนี่ยนะใครที่สามารถชี้เบาะแสได้เนี่ยกรุณาชี้เบาะแสเถอะครับเพราะตำรวจทำงานเต็มที่นะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
คือตอนแรกก็สันนิษฐานบอกว่าแรงงานต่างด้าวก็ไปเอาแรงงานต่างด้าวมาเจาะดีเอ็นเอหมด
ใช่ค่ะ
แล้วต่อมาก็สันนิษฐานว่าชาวพื้นเมืองคือชาวหมู่เกาะเต่านะฮะ
ค่ะ
ก็พยายามไปเอาคนที่เกี่ยวข้องนะเพราะคนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องนอนหลับไม่รู้นอนคูไม่เห็นอยู่ในบ้านตัวเองเนี่ยไปเอาเข้ามามันก็ไม่ถูกฮะ
ค่ะ
ก็คนที่เกี่ยวข้องเช่นไปมาค้าขายไปสัญจรหรืออาจจะไปดูแลนักท่องเที่ยวต่างชาติไปให้บริการในด้านต่างๆอำนวยความสะดวกต่างๆมาเจาะ DNA
ค่ะ
ขณะนี้ยังไม่พบครับ
อืม
ล่าสุดเนี่ยเขาพยายามไปหาคนซึ่งให้บริการสปีดโบ๊ท
ค่ะ
2 รายแล้วก็ปรากฏว่าตอนไปควบคุมตัวเนี่ยพบว่ากำลังเมายาบ้าอยู่
อ่า
กำลังเมายาบ้าอยู่นะฮะเพื่อไปเจาะ
ค่ะ
DNA เพราะว่าฝรั่งเนี่ยขอประทานอภัยตำรวจเนี่ย นะได้หลักฐานบุหรี่ ก้นบุหรี่
LM ค่ะ
นะที่ทิ้งไว้ตรงบริเวณที่นักท่องเที่ยวสองท่านนะครับฮันน่ากับเดวิดเนี่ยถูกฆ่าอย่างโหดเหี้ยมมากเนี่ย
เกิดเหตุ ค่ะ ค่ะ
ก็เลยเอาคือเวลาสูบบุหรี่ขอประทานโทษผมไม่เคยสูบนะฮะเขาต้องคีบแล้วก็อาจจะมี
ค่ะ
น้ำลายก็ได้นะฮะหรืออาจจะมีเยื่อริมฝีปากหรืออาจจะเยื่อภายในของช่องปากเนี่ยติดริมบุหรี่ได้นะขอบบุหรี่ปัจจุบันเขามักจะเป็นก้นกรองติดไว้
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ตำรวจเขามี DNA นี่แล้วครับเขาสันนิษฐานว่าไอ้ตรง DNA ตัวนี้น่าจะเกี่ยวข้องกับคนร้าย
ค่ะ
นะในวันนี้ตำรวจเขาทุ่มเต็มที่แล้วนะทุ่มผมดูแล้วผมติดตามนะเพราะฉะนั้นบางเรื่องผมก็ไม่ชอบใจตำรวจนะแต่เรื่องนี้เนี่ยผมคิดว่าเราควรจะต้องเห็นอกเห็นใจตำรวจและให้กำลังใจตำรวจนะ
ค่ะ ค่ะ
คือพูดอย่างนี้ไม่ได้มาประจบนะฮะเพราะผมอยากให้ตำรวจทำงานเต็มที่อย่าไปจับแพะ
ค่ะอันนี้สำคัญมาก
อย่าไปจับแพะนะฮะเพราะตำรวจเนี่ยบางส่วนบางช่วงของประวัติศาสตร์
ค่ะ ค่ะ
มีข่าวว่าตำรวจเนี่ยจับแพะมา
อืม
แล้วจนซ้อมนะฮะจนให้
ค่ะ
คนที่ถูกจับมาต้องรับสารภาพ
อย่างเคยมีคดีฆ่าแอนนาใช่ไหมคะที่ก่อนหน้านี้เป็นข่าวอันนั้นก็แพ้อะไรนะ
ใช่ฮะ อะไรแบบนี้แล้วแม่ลูกศรีธนขันธ์ด้วยเหมือนกันนะฮะ
อืม
ก็จับแพะมาเหมือนกันเนี่ยเพราะตำรวจทำดีๆนะฮะผมสนับสนุนท่านนะฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้เราต้องให้กำลังใจเขาก่อนเพราะว่าล่าสุดเนี่ยเขาส่งทีมสืบมาอีก100 นายลงไปสืบนะครับแล้วก็มีนักข่าวถามในทำนองที่ว่าเอ๊ะเราไปเชิญ
ค่ะ
FBI
อ่า
มาร่วมสืบด้วยหรือเปล่าท่านตำรวจบอกไม่
ค่ะ
ผมต้องปรบมือให้ท่าน ผู้บัญชาการว่าที่นะฮะเพราะว่าวันที่ 1ท่านถึงจะรับตำแหน่ง
ค่ะ ตำแหน่งค่ะ
นะผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านบอกไม่มี นะคือผมเชื่อในศักยภาพตำรวจนะฮะว่าถ้าจับจริงๆเนี่ยน่าจะจับได้
อืม ค่ะ
นะฮะแล้วอย่าให้มีข่าวแพร่ออกไปว่าเอ๊ะไอ้คนที่ฆ่านี่นะสมมตินะผมก็ไม่รู้ใครฆ่า
ค่ะ
เป็นพวกมาเฟียเพราะมีบอกว่ามีคนมา อะไรแบบนี้คือมาขอ
เหมือนมาลวนลาม ทางอานา
นะเที่ยวหรือขอนัดหมาย
อืม
ฮันน่าไปแล้วฮันน่าเขาไม่ยอม
ค่ะ
อะไรก็แล้วแต่นี่นะก็เลยทำให้เกิดเรื่องขึ้นอะไรประมาณนี้หรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
คราวนี้ที่จริงรายละเอียดมันเยอะนะ ผมก็คิดว่าคงไม่อยากจะลงสู่รายละเอียดเพราะมันจะยาวมาก แต่ว่าล่าสุดเนี่ยนะก็มีการมีกล้องวงจรปิดเก็บจับภาพไว้ได้แล้วตำรวจก็เก็บ
ค่ะ
DNA ตังเกทั้งหมดเลยนะกลางทะเลแถบๆนั้นนะ
ค่ะ
แล้วก็ขณะนี้ก็มีเงินนำจับเนี่ย700,000 บาทแล้วนะฮะแล้วก็ตอนหลังสุดล่าสุดเนี่ยก็คือไปควบคุมหนุ่มผู้ต้องสงสัยสปีดโบ๊ท2 คนอีก2 คนนะฮะ
ค่ะ
เป็นลูกเรือที่ขับสปีดโบ๊ทพานักท่องเที่ยวไปเที่ยวที่เกาะเต่า
ค่ะ
คือเขาสงสัยตรงที่ว่าเอ๊ะทำไมเวลาเกิดเหตุแล้วหนีไป หนีไปซ่อนตัวที่ไหนสักแห่งหนึ่งนะทางตำรวจก็เลยตามไปเพื่อที่ขอ
ค่ะ
นะครับขอเจาะ DNA ตรวจดูว่าใช่หรือไม่
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ ต่อมานะครับ เขาก็ไปตรวจบ้านพัก
ค่ะ
ที่เขาสงสัยเนี่ยตำรวจสงสัยเนี่ยพอไปตรวจบ้านพักของคนที่ขับสปีดโบ๊ท2 คนดังกล่าวเนี่ยพบกางเกงขาสั้นเปื้อนคราบเลือด2 ตัว ก็เลยขณะนี้ส่งไปตรวจ
ค่ะ
DNA แล้วนะครับที่จริงต้องกราบเรียนด้วยความเคารพนะความสามารถในการตรวจ DNA ของประเทศไทยนี่ดีนะฮะ
อืม
แต่ไม่เป็นไรตำรวจอธิบายบอกว่าส่งไปตรวจที่สิงคโปร์อีกแห่งหนึ่งเพื่อ double check นะ
ค่ะ
cross check ดีฮะการ double check cross check ดีนะฮะไม่ได้หมายความว่าเราไม่เชื่อมั่นความสามารถทางการแพทย์ในประเทศไทยในการตรวจ DNA ไม่ใช่ แต่ไป
ค่ะ
double check หรือ cross check เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องระดับโลกนะฮะหากว่ามีข้อมูลเฉพาะประเทศไทยอย่างเดียวแล้วไม่ให้ทางต่างชาติที่ชาวโลกเขาเชื่อถือเนี่ยตรวจสอบทบทวนอีกทีหนึ่ง cross check หรือ double check อีกทีเขาบอกเอ้ยคุณไม่จริงอ่ะของพวกคุณอาจจะเข้าข้างกันเองอะไรก็ได้ นี่เรา cross check ที่สิงคโปร์เลยเพราะในตอนนี้เนี่ยผมค่อนข้างจะดีใจนะว่ามันมีความคืบหน้ามาเยอะ
ค่ะ
คือในนี้เนี่ยเขาบอกว่า มีคนมาอธิบายบอกว่ามีการทะเลาะกับมาเฟีย
ค่ะ
นะฮะ
อันนี้คือเป็นประเด็นที่ตอนนี้ต่างประเทศกำลังตีอยู่
ใช่ฮะสื่อต่างประเทศเขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุนะฮะกลุ่มผู้ตายเนี่ยได้ทะเลาะกับมาเฟียชาวไทย
ค่ะ ค่ะ
ที่มาจีบผู้หญิงชาวอังกฤษ
ค่ะ
ผมเข้าใจว่านะน่าจะมาจีบฮันนา แล้วก็หนุ่มชาวอังกฤษเข้าห้ามปรามมีปากเสียงนะแล้วก็ ต่อมาเนี่ยนะฮะ ก็เลยทำให้เกิดเหตุดังกล่าว
ค่ะ
นะฮะคือทั้งฮันนา
อืม
แล้วก็ทั้งเดวิดเนี่ยเดินไปแล้วก็หลังจากนั้นก็เสียชีวิตเนี่ย
อืม
คราวนี้มีสื่อต่างประเทศเนี่ยนะก็ให้ข่าวตอนนี้สื่อต่างประเทศเขาสนใจมากนะ
ค่ะ
เดี๋ยวเพราะอังกฤษเนี่ยเขา